ธีราทรบุญมาทันดีลสุดคุ้มพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างความยิ่งใหญ่ เอริก คาห์ลแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนลุ้นลุยไทยลีกจริงหรือทีมชาติไทยประกาศชื่อบูจีน ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ชนานันท์กวินลุ้นติดธงทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับศึกบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ได้บทสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์ตกเป็นของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ เก้า ของสโมสรนะครับส่วน สาม ทีมที่ร่วงตกชั้นก็ประกอบไปด้วยตราด เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือโปลิสเทโรนะครับหากจะนับแชมป์ที่เทคโอเวอร์มาจากทีมการไฟฟ้าก็จะทำให้ปราสาทสายฟ้าครับคว้าแชมป์ไทยลีกเป็นสมัยที่ สิบ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันด้วยครับนอกจากนี้ครับยังเป็นการคว้า สาม แชมป์ติดต่อกันแล้วก็ถือว่าเป็นทีมแรกนะครับที่คว้า สาม แชมป์หรือว่า triple แชมป์เป็นครั้งที่สองนะครับหลังจากที่เคยทำได้ระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบห้า ครับส่วนศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับผู้รักษาประตูวัย สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ ปีเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุด เก้า สมัยเรียกได้ว่าเป็นมิสเตอร์ไทยลีกคงไม่ผิดนักนะครับเพราะว่าศิวรักษ์พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ หรือว่าฤดูกาลนี้นั่นเองครับแน่นอนว่านักเตะที่เป็น key man สำคัญในการคว้าแชมป์ของปราสาทสายฟ้านะครับนอกจากจะเป็นกิลเม่บิโซลี่นะครับกองหน้าเลือดแซมบ้าที่ย้ายมาร่วมทีมในเลกที่สองก่อนที่จะยิงไปถึง สิบสี่ ประตูรวมไปถึงสุภชัยใจเด็ดนะครับที่ยิงกันไป สิบแปด ประตูรวมกันแล้วทั้งคู่ยิงให้ปราสาทสายฟ้าไปถึง สามสิบสอง ประตูก็คงต้องยกให้อุ้มธีราทรบุญมาทันครับแบ็กซ้ายของทีมนั่นเองครับธีราทรย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นครั้งที่สองนะครับหลังจากย้ายออกไปร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดในปี สองพันสิบหก จากนั้นก็ไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่นนะครับกับวิสโซโกเบในปี สองพันสิบแปด แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี สองพันสิบเก้า นะครับในปี สองพันสิบเก้า นี้เองนะครับเจ้าตัวพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับคว้าแชมป์เจลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ครับธีราทรนำคลาสบอลระดับเจลีกนะครับความกระหายความทุ่มเทความเป็นผู้ชนะนะครับแถมความเป็นผู้นำของธีราทรเนี่ยยังแผ่หลาไปในสนามนะครับทำให้นักเตะในทีมมีความทุ่มเทเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยครับพร้อมกับพาปราสาทสายฟ้าคว้าถึง เก้า แชมป์นะครับแบ่งเป็นไทยลีก สาม สมัยลีกคัพ สอง สมัยนะครับแล้วก็กำลังลุ้นแชมป์เป็นสมัยที่ สาม ในฤดูกาลนี้นะครับหากได้แชมป์ในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะในรอบรองชนะเลิศนะครับบุรีรัมย์จะเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมพบกับคู่ปรับอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้ยังพา ทัพปราสาทสายฟ้าครับคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพได้ถึงสองสมัยนะครับไม่น่าเชื่อว่าค่าตัวของธีราทรนะครับในการย้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นถูกมากๆครับเพราะคุณเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรเคยเปิดเผยนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่ายเงินให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพียงแค่ สองแสน เหรียญเท่านั้นนะครับหรือราว หกจุดเจ็ด ล้านบาทเป็นค่าตัวของธีราทรบุญมาทันเรียกว่าเป็นค่าตัวที่ถูกมากครับเมื่อเทียบกับนักเตะดีกรีแชมป์เจลีกและเป็นนักเตะกัปตันทีมชาติไทยไม่น่าเชื่อว่าค่าตัวของธีราทรจะถูกและก็นี่ต้องบอกว่าเป็นดีลสุดคุ้มค่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ครับข้ามไปที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเตรียมทำศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับที่จะบุกไปเยือนทีมชาติจีนครับโดยพลพรรคช้างศึกเตรียมเข้าแคมป์เก็บตัววันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็จะลงสนามเจอกับจีนวันที่ หก มิถุนายนนี้ที่เมืองเซินหยางครับซึ่งมาซาดะอิชิอิครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทยเตรียมประกาศรายชื่อนักเตะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีรายงานว่าทางอิชิอิจะประกาศรายชื่อผ่านการไลฟ์สดนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับคาดว่าอิชิอิจะเรียกผู้เล่นในการเก็บตัวฝึกซ้อมครั้งนี้ ยี่สิบสาม คนนะครับซึ่งจะไม่มีชื่อของนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวารวมไปถึงพรรษาเหมวิบูลย์กองหลังตัวเก่งครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ครับซึ่งนักเตะทีมชาติไทยคาดว่าจะไม่มีพลิกโผนะครับนักเตะตัวหลักอย่างปฏิวัติคำไหมธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นครับสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาน่าจะมีชื่อติดทัพช้างศึกเหมือนเดิมครับส่วนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่เริ่มได้โอกาสลงสนามบ่อยขึ้นกับสโมสรอุระวะเลดไดมอนด์ในเจลีกยังต้องรอโอกาสจากอิชิอิต่อไปนะครับแล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีชื่อติดทัพลุยแดนมังกรครั้งนี้หรือเปล่าครับด้านตัวเก๋าอย่างธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ชนาทิพย์สงกสินครับยังมีความสำคัญกับทีมนะครับแล้วก็น่าจะมีชื่อติดทีมชุดนี้นอกจากนี้ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในลายของชนันป้อมบุปผาครับกองหน้าจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับชนานันท์ถือว่าเป็นดาวยิงฝีเท้าดีคนหนึ่งของไทยนะครับติดทีมชาติไทยมาทุกชุดเลยนะครับในระดับเยาวชนแล้วก็เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะครับชนานันท์เป็นนักเตะที่หน่วยก้านดีครับยิงประตูคมกริบแต่ปัญหาเดียวที่ฉุดรั้งเขาไว้ให้ไปไม่สุดนั่นก็คืออาการบาดเจ็บนั่นเองครับการเจ็บของเจ้าทูทุกครั้งเนี่ยล้วนเป็นอาการบาดเจ็บหนักทั้งสิ้นแล้วก็ทำให้เขาต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนานเลยทีเดียวนะครับไม่แปลกที่ฟอร์มการเล่นรวมไปถึงการยิงประตูของเขาจะหดหายลงไปครับแต่ล่าสุดเขากลับมายิงประตูให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็สามารถทำประตูสุดสวยครับในเกมที่ บี จี บุกไปเอาชนะนครปฐมสามประตูต่อหนึ่งในเกมไทยลีกนัดรองสุดท้ายนะครับซึ่งการทำประตูสุดสวยครั้งนี้ของชนานันท์เนี่ยถือว่าเป็นการยิงต่อหน้ามาซาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเลยนะครับเพราะว่าเขาเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งทาง บี จี แล้วก็นครปฐมอยู่ด้วยนะครับนั่นอาจจะทำให้ชนานันท์ครับมีลุ้น comeback กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ายังมีสุภชัยรวมไปถึง ทางธีรศักดิ์เผยพิมายแต่หากอิชิต้องการกองหน้าที่จบสกอร์ได้คมแล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลืองโอกาสของชนานันท์ก็มีโอกาสที่จะ comeback กลับมาติดทีมชาติไทยได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ครับยังต้องรอลุ้นตองกวินธรรมสัจจานันท์มือกาวกล้ามสวยด้วยนะครับที่สลัดอาการบาดเจ็บ comeback กลับมาลงเฝ้าเสาให้กับกิเลนผยองเมืองทองเจ็ดในช่วงเลกที่สองครับซึ่งตองกวินนะครับมีส่วนสำคัญพาทีมกิเลนผยองครับขึ้นไปรั้ง top five ของตารางคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับกวินลงเฝ้าเสาในศึกไทยลีกไปสิบสองนัดให้กับเมืองทองนะครับไม่เสียประตูถึงห้านัดหรือว่าการเก็บ clean sheet ได้ห้า clean sheet นั่นเองนะครับแถมมีจังหวะเซฟสำคัญสำคัญช่วยทีมหลายครั้งด้วยนะครับแล้วก็ด้วยการที่เขามีประสบการณ์มากมายนะครับทำให้เขาสามารถจัดการแนวรับได้เป็นอย่างดีทำให้แนวรับของเมืองทองดูนิ่งแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งที่เป็นนักเตะเกือบจะชุดเดียวจากเลกแรกนอกจากนี้ครับการเล่นบอลด้วยเท้าของกวินก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่เขาได้มีโอกาสไปร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโรแบบยืมตัวซึ่งการไปคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยทำให้เขาได้มีโอกาสลงฝึกซ้อมด้วยการเล่นบอลด้วยเท้ามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับต้องถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งลูกเท้าแล้วก็มีลีลาการเซฟที่ไว้ใจได้ครับในวันที่สรานนท์อนุอินทร์แล้วก็สิงห์เชียงรายฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอนะครับโอกาสที่กวินจะ comeback สู่ทีมชาติไทยมีไม่น้อยเพราะว่าฝีมือประสบการณ์และความเป็นผู้นำถือว่ามีสูงแล้วก็มีความเหมาะสมที่จะติดทีมชาติไทยอยู่แล้วครับส่วนเรื่องสุดท้ายไปกันที่เรื่องของเอริก คาห์ลครับแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนครับเอริก คาห์ลเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับที่ได้รับการจับตามองโดยเฉพาะข่าวลือที่เขาจะย้ายมาเล่นให้ไทยลีกเนี่ยก็ถือว่ามีให้ได้ยินอย่างต่อเนื่องนะครับเอริกมีพี่ชายชื่อออสการ์คาห์ลนะครับซึ่งเคยค้าแข่งกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็เคยติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนมาแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเอริก คาห์ลนะครับอยู่กับสโมสร เอ จี เอฟ อาร์ฮุสนะครับทีมดังในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กแล้วก็เคยติดทีมชาติสวีเดนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับแต่ยังไม่เคยเล่นให้ทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ทำให้เขาสามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยได้นะครับไม่แปลกเลยนะครับที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำสมัยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยครับพยายามตามจีบแบ็กซ้ายรายนี้ให้เลือกมารับใช้พลพรรคช้างศึกเพื่อเสริมความแข็งแกร่งเหมือนการได้นิโคลัสมิเคลสันนะครับแบ็กขวาที่เลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับเอริกนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในไทยลีกเช่นเดียวกันนะครับแต่วันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสได้เจอกับออสการ์คาวครับพี่ชายของเอริกโดยบังเอิญนะครับด้วยความที่เคยร่วมงานกันสมัยที่ออสการ์ติดทีมชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบ สิบสาม ปีก็ได้มีการพูดคุย และก็สอบถามถึงอนาคตของเอริกนะครับก็ว่าเขามีโอกาสที่จะย้ายมาเล่นในไทยลีกหรือเปล่านะครับซึ่งออสการ์ก็เปิดเผยว่าตอนนี้น้องชายของเขาอย่างเอริกนะครับยังโฟกัสในการเล่นในต่างประเทศนะครับแล้วก็ทางออสการ์ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เอริก คาห์ลเนี่ยมีหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทีมด้วยนะครับทำให้เขายังไม่คิดในการย้ายมาเล่นในไทยลีกแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของการเลือกเล่นให้ทีมชาติไทยนั้นนะครับออสการ์เปิดเผยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น้องเขาต้องตัดสินใจเองนะครับแต่ทางเอริก คาห์ลเนี่ยยังหวังติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่อยู่นะครับซึ่งตัวเขาเองก็ได้แต่พยายามให้กำลังใจน้องชายเท่านั้นนะครับแต่ในอนาคตทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับเอาเป็นว่าถ้าเอริก คาห์ลครับเลือกเล่นให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆเชื่อว่าเกมรับริมเส้นของไทยจะแข็งแกร่งมากๆนะครับและในวันที่ธีราทรบุญมาทันอายุมากแล้วเนี่ยเอริกน่าจะเป็นทายาทแบ็กซ้ายของไทยได้ดีแล้วก็ได้ลงเล่นให้ทีมชาติไทยไปอีกหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับแต่นั่นแหละครับทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเอริก คาห์ลต่อไปว่าจะยอมใจอ่อนเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของแป๊ปคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกัน อี พี นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ